แบบเสนอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเปกอวอร์ด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ผู้นำเสนอขอรับรางวัล นายนาวินจีนะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพระนั่งดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ชื่อนวัตกรรม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ประสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย สภาพปัญหาที่ต้องการพัฒนา จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ตัวบ่งชี้ที่ 4 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา ในตัวบ่งชี้ที่ 4.2 เด็กมีการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องสมวัย อยู่ในระดับดี ซึ่งทางโรงเรียนบ้านพระนั่งดิน มีแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ที่เด็กๆ ใช้เป็นที่สืบค้นข้อมูลต่างๆ ที่อยากเรียนรู้ ให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้ครูผู้สอนนำเอากระบวนการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach มาเป็นขั้นตอนในการดำเนินการมุ่งหาคำตอบในหัวเรื่องที่เด็กๆ สนใจอย่างลุ่มลึก ผสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยทุกคน ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผ่านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ผสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ประสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย เรื่องดอกอัญชัน ระยะที่ 1 เริ่มต้นโครงการ ขณะที่เด็กสำรวจโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เด็กสังเกตต้นอัญชันออกดอก เด็กเข้ามาจับ ดม สนทนาเกี่ยวกับดอกอัญชัน เด็กกลับมาที่ห้องเรียน ร่วมกันหาหัวเรื่องที่เด็กสนใจ ทำให้ได้หัวเรื่องดอกอัญชัน เด็กแต่ละคนนำเสนอประสบการณ์เดิมของตนเอง ที่มีเกี่ยวกับดอกอัญชันผ่านการสนทนา โดยมีครูเป็นผู้จดบันทึกคำพูดของเด็กๆ จากนั้นเด็กๆ วาดภาพตามที่เด็กได้เล่าประสบการณ์เดิมของตนเองที่มีต่อดอกอัญชัน เด็กถามคำถามที่เด็กๆ อยากรู้เกี่ยวกับดอกอัญชัน เพื่อที่เด็กๆ จะได้ค้นหาคำตอบที่เด็กๆ สนใจ ผ่านการทำกิจกรรมภาคสนามต่อไป ระยะที่ 2 พัฒนาโครงการ เด็กสืบค้นข้อมูลดอกอัญชันจากอินเทอร์เน็ต ห้องสมุด เด็กสำรวจต้นอัญชันในบริเวณโรงเรียนบ้านพระนั่งดิน และได้นำดอกอัญชันมาจากบ้าน ร่วมกันสังเกตลักษณะของดอกอัญชัน และส่วนต่างๆ ของต้นอัญชัน มีการเปรียบเทียบความเหมือนความต่างระหว่างฝักอ่อนและฝักแก่ของต้นอัญชัน เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องการรักษาเมล็ดอัญชันให้ได้อยู่ได้นาน เด็กร่วมกันสรุปถึงประโยชน์และผลิตภัณฑ์ของดอกอัญชัน เด็กบันทึกข้อมูลลงบนแผนภูมิการชอบสีดอกอัญชัน เด็กร่วมกันทำคุกกิ้งวุ้นดอกอัญชันโดยวิทยากรท้องถิ่น เด็กสังเกตเมล็ดดอกอัญชันที่แช่ในน้ำอุ่น1คืน แช่ในน้ำเปล่า1 คืน
ค่ะ แล้วสังเกตเห็นอะไรอีกนะคะ
แล้วนำมาเพาะบนแผงไข่ เด็กร่วมกันสรุปถึงการปลูกดอกอัญชันโดยการเพาะเมล็ด และร่วมกันปลูกต้นอัญชัน เด็กสังเกตดอกอัญชันที่มีลักษณะต่างๆ แล้วเกิดคำถามว่าดอกอัญชันที่มีลักษณะต่างๆกัน ถ้าแช่ในน้ำอุ่น น้ำจะเปลี่ยนสีไหม แล้วเด็กๆก็ร่วมกันสรุปการประยุกต์ใช้ โดยการนำดอกอัญชันที่ตากแห้ง จะสามารถเก็บรักษาใช้ได้นานกว่าดอกสด เด็กหาคำตอบโดยการใช้วัฏจักรสืบเสาะ 6 ขั้นตอน จากคำถาม น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสีได้อย่างไร
แก้วแรกที่เราใส่น้ำส้มมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
สีน้ำเงินมันขุ่นครับ
สีน้ำเงินขุ่นๆเหรอคะ
ครับมองไม่เห็น
อ่ะ
เด็กร่วมกันทำศิลปะจากดอกอัญชัน เช่น ภาพวาดเสมือนจริงต้นดอกอัญชันด้วยสีน้ำ ปั้นดินน้ำมัน ภาพวาดจากดอกอัญชัน ใบอัญชันแปลงร่าง
เล็บผมมาปลูกดอกอัญชันครับ
ระยะที่ 3 สรุปโครงการ เด็กในห้องเรียนอนุบาลช่วยกันนำผลงานมาจากนิทรรศการสรุปโครงการ พี่ๆห้องเรียนอนุบาลนำเสนอผลงานต่างๆ ที่ได้ทำในโครงการดอกอัญชัน มาเล่าให้น้องๆอนุบาล และผู้ปกครองได้ฟัง ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ 1. เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผ่านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ ผสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย 2. ครูปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาและมีความสามารถในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ ผสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านพระนั่งดิน มีแนวทางการนำนวัตกรรมการศึกษาปฐมวัย การจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงการ ไปสู่การปฏิบัติในการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างสร้างสรรค์ ในบริบทของโรงเรียนบ้านพระนั่งดิน การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ 1. นำไปใช้เป็นต้นแบบเผยแพร่ขยายผลได้ มีการนำผลงานการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการของเด็กปฐมวัย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ขยายผล ให้กับผู้ปกครองชุมชน โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเครือข่าย 2. การได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้าได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในเรื่องต่างๆ และทำให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับภาคเหนือและระดับชาติ ผลงานการพัฒนา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ผสานการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ในห้องเรียนของเด็กปฐมวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach เรื่อง ต้นกล้วย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach เรื่องใยแมงมุม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach เรื่อง หุ่นไล่กา จบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ